พารา เปิดกล่องจุ่ม มาดูกันจะได้ตัวไหน จุ่มเนี้ยอยากได้ตัวนี้ ตัวนี้หรือก็ตัวนี้ น่ารัก มาลุ้นกันนะว่าจะได้ตัวไหน ตื่นเต้นอะ ไม่ออก ยังไง ยังไงสิ แกะยากอ่ะหรือแกะไม่เป็นอ่ะ เออ ยังไงสิยังไงสิทำไมแกะยากจัง อันแกะยากอ่ะ พังเลยอ่ะ ฉันไม่ดูการนะ ฉันหลับตา อุ้ยตัวไหนอ่ะ แก ทำไมมันไม่มีหู ทำไมไม่มีหูอ่ะ โอ๊ย อย่าบอกนะ ว้าย อืม เหมือนไหม ไว้วางไหนเนี่ย กะน้อง เอ้ยหน้าทีมเหรอ หน้าน้องจะจิ้ม ทำไมวางไม่ได้อะ ยังไงยังไงสิอ่ะนอนไปก่อน อ่า อันนี้น้อง หน้าเหมือนกันไหม อ๋อ มีอะไรมาด้วย อืม ไม่มีกรรไกร เดี๋ยวเปิดตัวต่อไปเลยก่อน ลุ้น ลุ้น ลุ้นสุด ลุ้นสุด คนอื่นเขาเปิดง่ายไหมอะ หรือน้อนเปิดไม่เป็น อยู่ไหนอะ อันนี้ล้วงหา กล่องเยินแล้วตอนเนี้ย อันนี้จะไม่มองการ์ดนะคะ อุ๊ย เฮ้ย หรือ เอ้ย ใช่ไหม ใช่ไหม
그 아이 내 것이다.
เหมือนจะหู หรือเดา หรือขา
다시는 그 내 것 좀 주지 마세요.
서명 내 사랑 이 니까.
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ได้ได้ ไม่ได้ ไม่ได้อะ ไม่ได้น้องตายเลย ไม่ได้น้องตายเลย น่ารักแหละ แต่ก็อยากได้กระต่าย น่ารักน่ารักน่ารักทั้งสองตัวเลย ตาดา น้องตั้งไม่อยู่ ต้องติดขาให้น้องก่อน โอ้ยตายแล้ว น้องจะนอนท่าเดียวเลยอะ แป๊บนึงนะ อันนี้จะเป็นการน้องการน้องทำไมงออย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยว อ๋ออันนี้มีฐาน กรรไกร น้องมีกระต่ายมา อันนี้ก็คือ อันนี้คือฐาน อ่ะใช่ไหม
그 아이
ใช่ไหม
내 것이다.
เหมือนจะหูหรือเดาหรือขา
다시는 그 내 것 좀 주지 마세요.
서명 내 사랑이 니까.
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ได้ได้ ไม่ได้ ไม่ได้อะ ไม่ได้น้องต่ายเลย ไม่ได้น้องต่ายเลย น่ารักแหละ แต่ก็อยากได้กระต่าย น่ารักน่ารัก น่ารักทั้งสองตัวเลย
Baby, baby, baby boy, love is true.
ตาดา น้องตั้งไม่อยู่ ต้องติดขาให้น้องก่อน โอ้ยตายแล้ว น้องจะนอนท่าเดียวเลยอะ แป๊บนึงนะ อันนี้จะเป็น การน้องการน้องทำไมงออย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยว
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับ
อ๋ออันนี้มีฐาน กรรไกร น้องมีกระต่ายมา
เธอต้องดูฉันก่อน
อันนี้ก็คือ
ให้เธอได้เป็นที่
อันนี้คือฐาน
ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา
อ่ะ ก็ว่าไม่ได้เนาะ อ่ะ ไม่ได้นะ อ่ะหนึ่งตัว
เธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร
ทีนี้น้องเฉียว น้องเฉียว
เขาให้เท่าไร
น้องเฉียว กระต่ายน้องเฉียว
ไม่ใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
I got something to say to you. I'm just the one who loves you more. Yeah, let's check it out.
จะอยู่กับเขาก็ดี
อ่ะ อันนี้น้องเขียว
กับฉันจะดีกว่า
นี่คือน้องเขียวค่ะ น้องเขียว
อยากจะรู้จักกัน
อ่ะ
ขอสักวันได้เปล่า นัดมาเหอะเธอจะลืมเขา
โอ๊ย
ฉัน
พัง
เธอไม่รู้ว่า
สวยเลยนะ
ที่คู่ควร
บ๊ายบาย
ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขา